สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำมะเขือเทศผัดใส่ไข่ค่ะ เมนูง่ายๆแต่ได้คุณประโยชน์เยอะค่ะ จะทำยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้เรียบร้อยแล้วก็เอากระเทียมไปผัดได้เลยค่ะ อันนี้ผัดไปจนกว่าจะเหลืองแล้วหอมได้ที่เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่3ฟองนะคะ หรือว่าถ้าใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ พอกระเทียมของเราเหลืองหอมได้ที่ก็จะเอาไข่ลงไปผัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะใช้ทัพพีขยี้ขยี้ไข่ให้เขาแยกตัวกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดต่อจนกว่าไข่ของเราจะสุกเลยนะคะ ค่ะ พอไข่ของเราสุกได้ที่แล้วก็จะเอามะเขือเทศที่เตรียมไว้ลงไปผัดได้เลยค่ะ มะเขือเทศก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เติมน้ำครึ่งแก้วค่ะ ผัดให้ไข่กับมะเขือเทศเข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะ จะใช้น้ำมันหอยประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วค่ะ อันนี้ก็ครึ่งช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ พริกไทยค่ะ ประมาณปลายช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ ปลายช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ อันนี้รสดีจะใช้เป็นรสดีไก่หรือรสดีหมู อันนี้ก็ตามที่สะดวกเลยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็จะกะเอาประมาณสัก1ช้อนค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอผัดไปสักพักน้ำก็จะเข้มข้นประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะมาทำการชิมค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนำหวานตามค่ะ เมนูนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้ประโยชน์เยอะค่ะ ได้โปรตีนจากไข่แล้วก็ได้ผิวดีจากมะเขือเทศค่ะ เมนูไข่ผัดมะเขือเทศก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากให้ทำเมนูไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ